อัปเดตเงื่อนไขล่าสุดจุลพันธ์เผยจ่อเพิ่มเกณฑ์แจกดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ปรับเงื่อนไขไม่แจกคนรวย ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ตอบคำถามที่ว่า
นายจุล
มีความจำเป็นหรือไม่ในการเพิ่มเกณฑ์ของบุคคลที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งทำให้อาจจะไม่ได้รับทุกคนกล่าวว่าเรารับฟังเสียงสะท้อนจากภาควิชาการและภาคประชาชน แต่ก็ต้องเรียนว่าทางภาควิชาการมีทั้งความคิดเห็นที่สนับสนุนและคัดค้าน แต่เสียงส่วนใหญ่ของภาคประชาชน โดยเฉพาะในเขตต่างจังหวัด มีความต้องการให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ และต้องการเม็ดเงินที่จะลงทุนในการประกอบอาชีพยืนยันทางรัฐบาลได้รับฟังเสียงสะท้อนทั้งหมด
กล่าวต่ออีกว่ายืน
และจะนำเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการให้พิจารณาการปรับโครงสร้าง โดยอาจจะมีการยกเว้นคนที่ฐานะร่ำรวย ซึ่งตรงนี้ก็กำลังหาคำตอบอยู่ว่าจำนวนเงินที่จะได้รับผลกระทบ รวมถึงจำนวนคนที่ไม่ได้รับเป็นอย่างไร เพราะว่าต้องหาตัวเลขหลักการทางวิทยาศาสตร์ ด้วยเกณฑ์การวัดความรวยอาจจะดูเรื่องของยอดเงินในบัญชี หรือจะดูเรื่องของรายรับต่อเดือน แต่ทั้งนี้ต้องเป็นตัวเลขที่พิสูจน์ได้ ไม่ใช่นั่งเทียนขึ้นมาจุลพันธ์ยังยืนยันว่าเราต้องยึดมั่นในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้ประชาชนเป็นกลไก
สุดท้ายนาย
พร้อมชี้แจงว่าวัตถุประสงค์หลักของการแจกเงินนี้ คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นการลดจำนวนคนที่จะได้รับจะต้องไม่มีผลกระทบต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในตอนนี้เรากำลังรับฟังและพิจารณาอยู่ ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ ด้วยอาจจะมีความเป็นไปได้ในการยกเว้นกลุ่มคนที่มีฐานะร่ำรวยของการรณรงค์ก็ต้องแจกเงินให้ทุกคน
ในช่วงแรก
แต่เมื่อมีเสียงสะท้อนมาในฐานะรัฐบาลจำเป็นต้องรับฟังและพิจารณา สุดท้ายการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการชุดใหญ่ที่จะลงมติ ด้วยอาจจะมีตัวเลือกให้กับคณะกรรมการในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเปิดรับฟังความคิดเห็นและสามารถปรับแก้อยู่ประเด็นเรื่องการแจกเงิน
ส่วนประเด็น
หนึ่งหมื่น บาทครั้งเดียวไม่แบ่งรอบนายจุลพันธ์ระบุว่าก็รับฟังแต่ว่าในหลักทางการแล้วกระบวนการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าเกิดแบ่งจ่ายเป็นรอบๆจะไม่ต่างกับนโยบายที่ผ่านมาของรัฐบาลเช่นนโยบายบัตรคนจนเป็นต้นการทำเช่นนั้นจะไม่มีการกระชากเม็ดเงินในระบบและการผลิตเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้แรงเพื่อให้เศรษฐกิจเกิดการกระตุกตัวเพื่อที่จะให้คนกล้าในการลงทุนอาชีพและกล้าที่จะสร้างการผลิตขึ้นมาในสังคมเพื่อที่จะให้การบริโภคที่เกิดขึ้นรองรับและผลิตเหล่านั้นแล้วมันจะหมุนตัวต่อขึ้นไปเป็นขั้นบันได
กล้าที่จะประกอบอา และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต
ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ